ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาตามโค้งสุดท้ายของหมอหวังตาทิพย์นะครับ ครับเพราะว่าเราต่องวดไป เมื่อไม่นานมานี้นะครับเนาะวันนี้เราก็จะมาย้ำโค้งสุดท้าย นะครับผม แนวทางของหมอหวังจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่เลยนะครับ
และรับฟังนะครับผม
ครับยินดีต้อนรับ
โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของหมอหวัง
ทาง
ตาทิพย์นะครับผม
อ่าคุณพ่อหวัง
คร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ับสวัสดีครับครับพ่อครับสวัสดีครับหมอดูตาทิพย์เนาะครับเนาะ
สวัสดีครับครับ
หมอหวังตาทิพย์นะครับผม
ครับผม
มานำหาดวงหานี่มาเดี๋ยวนี้
ทั้งเอาดวงนำเอาโชคเอาลาภนำเราพอมา
มานำหาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ตามโค้งสุดท้ายนำพร้อม
โอ้ยฝนตกนะพ่อเนาะ
ลาบไปซื้อว่างเขาเฮ็ดขายพุ่นแล้วลาบก็ได้
<laughs>
ให้ได้แต่โชค
มา
เออ
มาตามโค้งสุดท้าย
ทั้งโชคทั้งลาภ
ให้ได้แต่โชค
สุดท้ายของ
พร้อมอืม
ให้แต่โชคเออ
พ่อหวัง
ลาภกับแปลวล้านค่าคนละคนว่าเนาะครับเนาะแต่ว่าโชคจะมา
ค่ะ
อันเพิ่นว่านั่น
เอาน้ำพ่อกับพ่อนี้ว่าซั่น
เสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นเลขล่างแหมเลขตัวนั้นแหม
โอ
โอ้ที่ให้ไปก่อนบ่
้
ให้ไปก่อนนั้นเป็นเลขล่าง
พ่อ
อืม
ครับผม
อันฝันดีบ่ค่ะตั้งแต่พุ่นมา
ก็ฝันดีอยู่เดะล่ะอืมฝันดีอยู่เออ
โอ้ฝันจั่งใดเนาะค่ะ ความฝัน
มีแต่ฝันเพิ่นฝันบอกว่า ให้เบิ่ง ไอ้ดวงตัวนี้ที่เลขมาตัวนี้เพิ่นบอกว่า
นี่
มันมันมันเป็นเลขล่างเขาว่ามันเป็นเลขล่างที่ที่ให้ไปแล้ว
ครับ อันนี้ที่พ่อให้ไปก่อนนะครับนี่เนาะ
มันเป็นเลขล่าง เออซื้อไปก่อนว่าเป็นเลขล่าง
ตัวใดเนาะสี่ห้าศูนย์นี่บ่
สี่ห้าศูนย์ตัวเดียวที่พ่อให้ไปก่อนครับผมเป็น
สี่ห้าศูนย์เป็นเลขล่าง
มันบ่ได้
เลขล่าง
เป็นเลขล่าง
เอา
อืม
ตัดเลตัดออกเอาคันเลขล่างสองตัว
ล่างมาตัวใดล่ะพ่อบัดนี้อันนี้อันนี้พ่อให้ก่อนเนาะ ครับผม
ล่างก็มันก็สี่ห้าศูนย์นั่นล่ะถ้าเป็นเลขสามตัวนั่นนะแต่ว่าอันบอกสี่ห้าศูนย์นี่เด้
อืมแต่ว่าตัดออกสองตัวมันเหลือล่าง
ห้าศูนย์นะครับเนาะ
เออ
อืม
หักออกเอาหักออกเอา
ครับผมครับผม
เออ
โอ
อ๋อ้
ไปเน้นล่างครับผม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเลขเลขบนเขาบอกว่า
เกะอยู่
สอง
นี่จ้ะ
ไอ้ เออ เอาเลข เลขขึ้นมาน่ะมันแต่ว่าเป็นสองตัวได้บัดนี้เลขกันแต่มันเป็น ว่าหาสอง
ผู้มาบอกว่าปู่
เออเพิ่นบอกเพิ่นนี่อยู่ มื้อนั้นน่ะมาไว้มานั่งเสี่ยงเบิ่งนี่บางว่า มันเป็นมันลงว่าบอกว่าเป็นเลขล่าง
อืม
ห้าสอง
ห้าสอง ห้าสองมันสิขึ้นเป็นเลขบนนะนะเขาบอกว่างวดก่อนมันมันเป็น มันเป็นเลขล่างอยู่แล้ว
อืม
สี่ห้าศูนย์น่ะ
อืม
สี่ห้าศูนย์เป็นล่าง
อืม อืม
ภูมิที่บ่ค่ะ
บนมันหาห้าสอง
เพิ่นเข้าฝันบ่ค่ะ
เพิ่นเข้าฝันนั่นล่ะก็เข้าฝัน
ผู้หญิงผู้ชายฝันกันนี่
มันเป็น ผู้ชาย
ผู้ชายมาบอก
เป็นผู้ชาย
คนสมัยเก่า
คนสมัยเก่า
อืม เขามาบอก
อืม มาบอก ที่แน่ๆที่มามันก็เอาหมดทั้งบนทั้งล่างล่ะเพราะว่ามัน
อืม
มันมานำกันอยู่แล้วมันจั่งซั้นเดะแต่ว่ามื้อนั้นมานั่งเบิ่งจากออกไปว่า
อืม
เขามาเปลี่ยนว่าเป็นเลขที่สามตัวแต่ก่อนว่าเป็น เขาบอกว่ามันลงล่าง
ครับผม
อืม สี่ห้าศูนย์นี่สิเป็นลงล่าง
สี่ห้าศูนย์เป็นเลขล่าง
ครับเป็นล่างเนาะครับเนาะครับก็ไปแยกเล่นเอาเด้อครับเด้อ
เป็นเลขล่าง เอายับเอา
ครับผม
อืมก็ทางที่ดีกับบนล่างเนาะค่ะเนาะ
บนล่างบนล่าง
ครับผม
บนล่าง
ที่
ครับ
กลับเอาค่ะ
เลข ตัวนั้นเขามาใหม่เขาบอกก็บอกว่าไอ้ อืมห้าสองนั่นล่ะ
ห้าสองครับ
ห้าสอง
อืม
เพิ่มเติมมาห้าสองเนาะครับเนาะ
เราก็จับตัว
อืม
ครับ
อืม
สี่ห้าสองเขาขึ้นบนเอา มันอยู่นำกันนั่นล่ะ
ครับ
อืมตัดเลนออก
อา
กลับเลขเอา
ห้าสอง
เอาเอาว่าเอาถ้าเป็นทั้งบนทั้งล่างโลดเนาะ
อืม
อืม
ตัดเลนเอาเนาะ
ครับ
เอาทั้ง
ครับ
ครับ
บนทั้งล่างเอา
อืม
บนล่างที่เนาะพ่อเนาะ
เออ
บนล่าง ตัดเอาเด้อค่ะเอฟซี
เออตัดเอา ถ้าเราสิเอาเข้า
คันซื้อล่างสิ
ถ้าเป็นลอตเตอรี่ก็มันก็ก็คือเก่านั่นล่ะเราก็เอาอั่นนั่นล่ะเอาสองใส่อีก
ครับ ครับผม
ใส่ใส่สองหม่องใดค่ะ
เออสองเราก็ใส่ล่างนั่นแหละ
อืม
อืม
ใส่ล่าง
อืม โอ้ นี่ล่ะติ ตัวนี้ล่ะว่าติ อัน ห้าสอง
เออเออ
สี่ ห้าศูนย์ นี่ล่ะ
นี่ล่ะอยู่นั่นล่ะมันมีส่ำนั้น
อืม
อันนี้อันนี้เป็น
อืมตัดเอา
มันมีสองอยู่แล้ว
เป็นช็อตสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
เอออ่าเอาตามนั่นล่ะตาม
อืม
ครูบาอาจารย์ที่หยังเพิ่นเข้ามาซุใหม่นี่ให้
อ่า เดี๋ยวนี้ก็มีคนมาเบิ่งดวงนำบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้
บ่ขาดจักเที่ยดอกมื้อนี้มันทรงอากาศมื้อนี้มันก็ทรงว่างแต่มื้อนี้ล่ะ
อ
เออมันหนาวอะ
ครับผมโอ
ืม ฝนต้กค่ะมื้อนี้
มื้อวานก็ตั้งแต่เที่ยงพู้นล่ะเกินค่ำแล้วมื้อวานน่ะ
โอ้ครับ
ซั่วสิขอตัวถ่ายทำเลยเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่า เอฟ ซี ก็หลายครับ
อืม
ซั่วสิว่างซั่วพ่อหวังเพิ่นสิว่าง
ค่ะก็สิว่าง
ครับผม
อืมเอาตาม
คนมาเบิ่ง
หมอ
นั่นล่ะ
ดวง
หวังตาทิพย์
เออ
ครับผมตาทิพย์
ค่ะพ่อหวังตาทิพย์ค่ะเพิ่นก็เบิ่งดวงพร้อม
ครับ
อืมนี่มื้อวานมันบ่แม่นเบิ่งดวงเขามื้อวานเขาเจ้ามาแต่งแก้
อืม แต่งแก้
อืม
มาแต่งแก้เสียเคราะห์เสียลาง
อืม
ครับ
มาจากหนองคายแหน่จากทาง
โอ้
อุดรแหน่
ครับหมอดูตาทิพย์กับผู้นี้แหละนะครับเนาะที่เพิ่น
เออผู้นี้ล่ะที่หนีมาน่ะอืมอืม
ที่เพิ่นซาเพิ่นลือกัน ครับ
อืม
นั่นล่ะลางคนก็ไปเห็นใน YouTube นี่ล่ะเขาเจ้าเห็นใน YouTube เอ้าคือเห็นผู้นี้พะนะว่า
โอ
เอาเคยถูกหลายเที่ยแต่เขา
<chuckles>
้
เจ้าถูกนำนะซุมถูกนำน่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากก็เลขซุมนี้เด้อเลขซุมนี้ตามเพิ่นว่า
อืม
เขาบ่ขายให้เดะ
โอ้ครับ
อ้าว
โอ้ เป็นเลขที่หาซื้อยาก
เฮ้ย
หาซื้อยากที่หลายๆงวดที่บอกมาเขาเจ้าว่าก็ซื้อบ่ได้เลยมันซื้อบ่ได้เลยอั้นหมดเลย
โอ้ยตัวเลข อืม
ครับ
อืม
หนองคายก็บอกเขาเขาเจ้าซื้อบ่ได้เลย
ดังเลยแม่นบ่พ่อ
อืม
อืม
มาตรงนี้เอา
เพราะว่า เขาหยิบลอตเตอรี่หมด
อืม
อืม
โอ้ยแย่งกันซื้อแล้ว
ซื้อลอตเตอ ซื้อลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ลอตเตอรี่
ซื้อเป็นลอตเตอรี่เอา
เออลอตเตอรี่หา
ครับซื้อลอตเตอรี่
แน่นอนกว่าอืม
ซื้อยาก
ครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
แน่นอนกว่า อืม อืม
ครับ
สิซื้อเลขหน้าก็ได้เลขท้ายก็ได้เนาะ
เลขหน้าเลขท้ายก็ได้อยู่นั่นแหละมันตามนั่นล่ะตามเพิ่นมาตาม
สองตัวก็ตัด
เพิ่นนี่มาให้อยู่น่ะ
ด้วย
อืม
คือให้มาแล้ว
เพิ่นให้
ให้มาแล้ว
สี่ห้าศูนย์
มาแล้วแต่ว่า
อืม
ครับ
สี่ห้าศูนย์เพิ่นนั่งเหมือนเพิ่นมาบอกว่ามันเป็นเลขล่างเด้อพะน่ะจังว่ามันมากลับตัวนี้แหละจังว่ามันเป็นเลขล่าง
โอ้ ครับผม
อืม
อืม
เป็นลาง
อืมเป็นล่าง
ครับ
อืม
แต่เราก็กลับเอา
ครับ
อืม
เรากลับเอา
เป็น
กลับเอา
คือกลับเอานั่นล่ะ
รางวัลอาจจะเป็นเลข
ตัดตัดเลนสองตัว
อืมอืม
ครับ
ตัด
เอาโลด
รางวัลเลขท้ายสองตัว
เออตัดเลขสองตัว
อืมค่ะ
เออ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
คือ
แม่น
อืม
สี่ห้าห้าศูนย์ไปจั่งสี่เนาะ
แม่น
อืมอืม
ค่ะสี่ศูนย์
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่สองตัวล่าง
ครับผม
อืม
แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะค่ะ
เออแล้ว
โอ้มื้อนี้
แต่มัก
แต่มักอืม
ก็ถือว่าเป็นดวงดีของ
เอา
ก็
ทั้งช่อง
เติม
มีโชคให้มี
ที่ครับที่ได้ถ่ายทำ
เติมสี่ห้าไปให้นำแหน่
อะไรเฮ็ดได้สร้างนำกันแหน่สิสร้างเจดีย์อยู่นี่มัน
ครับผม
เออ
บ่แล้วอยู่เนี่ย
โอ
อยู่ไส้ค่ะ
นี่เขาไปเบิ่งในทางในกำลังเฮ็ดอยู่ในกำลังแมคโครจก
สร้างเจดีย์อันใดล่ะพ่อ
อืม หมดเป็นแสนแล้วเจดีย์ศรีสัจจะ
เสียเจดีย์ศรีสัจจะ
อืม
เออ
หม้องใดน้อคือบ่เห็นจักเทื่อ
อืมเข้าไปทางในนะเนี่ยเข้าไปทางในอยู่วัดเฮ็ดแล้วทางในตัววันเฮ็ดแล้วก็ฟากกันเข้าไปหันของบักจานมันเจดีย์อนันตะ
นี่วะ โอ้ โอ
อันนี้
้
อืม
เจดีย์ศรีสัจจะ
อืม
อยู่ทางหลังนี่บ่หลังบ้าน
เออทางหลังเข้าไปนี่แหละ
โอ้ อยู่หลังบ้าน
นี่เนี่ยเข้าไปนี่
ย่างเอาเออกำลังจ้กอยู่นั่น
นี่ติครับ โอ ครับ
โอ
บ่ทันได้ก่อสร้าง
งวด้ก่อนเฮ็ด ห้าหกหมื่นงวดนี้ก็หมดแล้วหกหมื่นแล้วเนี่ย
โอ
อื้ม
เป็นที่
ลอกสาลงให้เลิก
โอ
อืม้
มันก็มีหอกทั้งหีบทองคำอยู่เพิ่นบ่
อืม
เอาให้จักเที่ยอยู่นี่คือจั่งใดสิแล้วเพิ่นบ่
โอ้
โอ้ยบัดงวดนี้
ให้
พ่อนิมิตเห็น
ล่ะสิได้
อืม
หีบทองคำอยู่นั่นบ่ครับ
มีหีบทองคำอยู่หั่นแมคโครว่าสิจกออกจกก็บ่ได้อยู่จกก็บ่ถึงจกแล้วยังเว้นออกอยู่น่ะ
โอ้
อืม
ปู่ ปู่ภูมิเพิ่นให้ไปสร้างอยู่นั่นติครับ
อันนี้มันเป็นที่ตรงนั้นไปนั่งเบิ่งพากันมาสวดมาเฮ็ดจนมานั่งเบิ่งเป็นเป็นที่ปฏิบัติธรรมมีแต่พวกแม่ขาว
โอ้
โอ
ซุมแม่ขาวเต็มยามมื้อคืน้ถ่ายรูปน่ะ
อืม
ครับ
อืม
พวกแม่ขาวอันนี้อยู่น่ะ
โอ้แม่ขะอันนะ
เออคือนิมิตเห็น
เออนิมิตเห็น
โอ้นิมิตเห็นแม่
ออก
เออเพิ่นเฮ็ด
ขาว
มาเป็นนี่
นิมิตเห็นอืม
อืม
ครับ พ่อเลยสิไปสร้างอยู่หั้น
เออนาคคือนาคอยู่เป็นนาคเป็นนาคเป็นนาคดำอยู่หั่นน่ะ
โอ้ นาคดำ
นาคดำ
โอ้สิเฮ็ดหอนาคดำ
อืม
อืม
เออมีพวกหีบทองคำเขาได้เอาขึ้นมาให้อยู่นี่
โอ
โอ้
คือบ่ขอบนบาเพิ่นไว้แหน่ค่ะพอได้สร้าง
้
โอ้ยเบิ่นหมดสิบ่นแล้วแล้วแต่เพิ่นสิให้บ่ถึงเวลาเพิ่นก็บ่ให้ต้องถึงเวลา
อืมเบิกสมบัติเพิ่นขึ้นมา
เออตัวนี้เออ
ปานใดเพิ่น
สร้างเนาะ
สมบัติ
สิเปิดกุสมบัติให้บ่
นะ
เพิ่นว่าบ่
ห่วยแต่มันได้มาก็ได้มาหลายแล้วกูสมบัตินั่น
เออ
อืม
เอามารอบใหม่แล้วค่ะพ่อ
ต้องถามนั่นแหละเด้อกูสมบัตินี่เคยเอาขึ้นมาขึ้นมาเห็นกันแล้วล่ะ
ค่ะอืมอันตอนนี้คุณพ่ออายุได้จักปีแล้วค่ะตอนนี้
อืม นั่นแหละแล้วรู้ดี หกสิบห้า
หกสิบห้าปีอืม
ห้า
หกสิบห้าปีแต่พอได้เต็มดอกแต่ว่าเขาหกสิบห้า
ค่ะ อื
อื
อืม
ม
ม
ย่าง
อืมย่าง
ย่างแล้วอายุก็หกสิบสี่หกสิบห้าแล้วเนาะค่ะ
ย่างบ่แม่นปิ้งเด้อครับย่าง
อืมย่าง
เพิ่งย่างเนาะครับเนาะเลยบ่ทันได้สุกอยู่ครับ
บัดโตมักแรงๆสิมักตัวใดคะนี่ เลขสิเนี่ย
มาแรงก็โตนี่แหละก็โตสี่ห้าศูนย์นี่แหละ
โอ้
สี่ห้า
อืม
มักแห้งสี่ห้า
ศูนย์
อืม
ศูนย์
อืม
กับห้าสองนี่แหละ
อื
ครับ
สี่ห้า
ม
แต่ว่าตั้งโตจั่นเป็นเลขลอตเตอรี่ต้องมีใส่สองอีก
ศูนย์กับห้าสอง
ต้องมีสองสองตัว
อืม
สอง
อืม
สองหน้าสองหลัง
สอง
อืม
โอ้
โอ้ใส่
สองหน้า
สองห้า
สอง
เออ
สอง
เออ สองหน้าสองหลัง
ลอตเตอรี่
สองหน้าสองหลัง
สองหน้าสองหลัง
อืม
เอา
โอ
เป็นสอง้ห้าสองบ่ค่ะ
เอาเอาเพิ่มสองก็คือสองสี่ห้าศูนย์สองซั่นบ่พ่อ
อืม เออ เป็นจั่งซั้นล่ะ
เอา
อืม
อืม
คือเป็นจั่งซั้น
อ่า อันนี้เบิ่ง
อืมคันเพิ่มหน้าเพิ่มหลังเด้
เพิ่มหน้าเพิ่มหลังก็สิว่าสองห้าห้าสองซั่นบ่เพิ่มหน้าเพิ่มหลัง
เพิ่มหน้าเพิ่มหลัง เออนั่นล่ะก็สองทั้งหน้าเลขหกตัวสิสองทั้งหน้าสองทั้งหลังจั่งซี้นะ
นั่น
อ
โอ้เลขสอง
ื
ค่ะผู้ใด
ม
หกตัวสิสิมีสองข้างหน้าสอง
อยากไปหยิบลอตเตอรี่ก็
ครับ
ข้างหลัง
ต้องมีสองหน้าสอง
อา
โอ
หลังเนาะ
ก็คือส้องสี่
แต่ว่า
ให้ติดตัวนี้ไว้ว่าง่าย
ครับผมสองสี่ห้าศูนย์สอง
ให้ติดตัวนี้ไว้
ๆเออเออให้ติดตัวนี้ไว้
ครับผม
อืม
ครับผมจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ติด
กลับกันเอา
ให้ติดรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
กลับกันเอา
ครับผม
อืมครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมก็บอกตามเพิ่นนี่
โอ้
จั่นเราบอกไปตรงหลายก็
ครับ
ครับ
นี่มาเราสิอยู่ยากเดะนี่
อยู่ยากแล้วครับโอ
แม่น
อยู่ยาก
้
<laughs> เออ
รางวัลที่หนึ่งแตกอยู่ยากอีกเด้พ่อ
ดังมากสิอยู่เนี่ย
เออ อยู่ยาก
ค่ะ
ฮ้วย แต่งวดที่ผ่านผ่านมาแต่สองปีสามปีคืนหลังนี่ก็ว่า
ครับ
ปล่อยไปมัน ฮ้วย
เออ
แนวทางสำหรับหมอหวังค่ะ ชอบกระตามบ่มักกะพานค่ะ
ซื้ออะไรใต้ดินหาซื้อไว้ก็ซื้อ ซื้อไว้แต่ว่าไปซื้อได้บ่
จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องกะเสนอไว้เป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น
ย่างไปท้ายเบิ่ง
การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดอาจารย์ใดก็พิจารณาตามเบิ่งเนาะค่ะ
อย่างนี้
หลายสำนักหลายอาจารย์เอาแต่เฮาสอบเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางทุกแนวทางมีความเสี่ยง
เดี๋ยวตั้งไงเราก็เลย
เด็กต่ำกว่า สิบแปดค่ะมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆ ในคลิปนี้
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพ่อเนาะ
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ เด้อให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะ
แนวสิสร้างนี่แม่นหยังก็พ่อ
กราบขอบพระคุณเอฟ
สร้างเจดีย์
ซีหลายๆ
เจดี
ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เจดีนี่ชื่อว่าหยังไงครับเจดี
เจดีย์ศรีสัจจะ
สวัสดีค่ะ
เจดีศรีสัจจะ